สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง แหล่งเรียนรู้ที่ผสมผสานภูมิปัญญาไทยอันทรงคุณค่า ร่วมกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์สุขภาพยุคใหม่ เพื่อสร้างบุคลากรคุณภาพในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เรามุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยครบทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย การนวดไทย และการผดุงครรภ์ไทย ด้านเภสัชกรรมไทย มุ่งเน้นการเรียนรู้เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ด้านเภสัชวัตถุและสรรพคุณสมุนไพร การตั้งตำรับยา การเตรียมยา การผลิตยาตามภูมิปัญญาดั้งเดิม การจ่ายยา ตลอดจนการผลิตยาที่ได้มาตรฐานตามหลักเกณฑ์วิธีการ รวมถึงการพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อตอบโจทย์การดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบัน การนวดไทยมุ่งเน้นการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้และทักษะการนวดพื้นฐาน การนวดราชสำนัก การนวดเพื่อการรักษา และการนวดเพื่อการส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงการซักประวัติ การวินิจฉัยโรค ตามหลักทฤษฎีการนวดไทย เพื่อการส่งเสริมบำบัดรักษา และฟื้นฟูสุขภาพ บนมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดของผู้รับบริการ ด้านการผดุงครรภ์ไทย มุ่งเน้นการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถตรวจ วินิจฉัย บำบัดรักษา และส่งเสริมสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ ครอบคลุมตั้งแต่ระยะก่อนตั้งครรภ์ ระยะตั้งครรภ์ ระยะคลอด และการส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพมารดาและทารกในระยะหลังคลอด ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย ทั้งการใช้สมุนไพร การประคบ การอบ การทับหม้อเกลือ และการนั่งถ่าน ซึ่งผสมผสานกับองค์ความรู้การแพทย์สมัยใหม่ เพื่อให้มารดาและทารกมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และได้รับการดูแลตามภูมิปัญญาไทย เมื่อสำเร็จการศึกษา นักศึกษาสามารถก้าวสู่อาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย ในสถานพยาบาลรัฐและเอกชน ผู้ประกอบการด้านคลินิกการแพทย์แผนไทย หรือธุรกิจสุขภาพและสมุนไพร นักวิจัย นักวิชาการ หรือผู้สอน เช่น อาจารย์ และครูผู้ช่วย สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ ทักษะ และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานภูมิปัญญา และพัฒนาสุขภาพชุมชนอย่างยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสุขภาวะไทยกับเราที่นี่ ที่สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย วิทยาลัย Muaythai ศึกษาและการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง